สวัสดีค่ะ ก็มาติดตามมา Twitter นะคะของ Elon Musk ค่ะ เขาก็ทวีตนะคะ เมื่อวัน เมื่อวันนี้นี่เองนะคะ วันนี้วันที่สิบเนาะก็ตีหนึ่งตีหนึ่งสี่สิบแปด เขาทวีตนะคะ แล้วก็มีคนมา อืม เหมือนกับว่าเออมาถอดรหัสนะคะ เขาทวีตว่า tragic ก็คือน่าเศร้านะคะ tragic tragic เนี่ย ก็มี อันนี้ก็คือรหัสของ กมาเทรียนะคะ เป็นมันจะแปลงตัวเลขตัวอักษรมาเป็นตัวเลขนะคะ ได้ห้าสิบแปด แล้วก็ตัวอื่นๆก็น่าจะมีความหมายเหมือนกันด้วยนะคะ แล้วก็มี xrp มี Nasara นะคะ Hammer ก็คือเป็นค้อนนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าเออตัดสินอะไรเงี้ย ผู้พิพากษานะคะ เวลาตัดสินเขาจะ hammer นะคะ เขาจะตีค้อน แล้วก็แปด แปดสิบห้ากับห้าสิบแปดเนี่ยมันสลับกันได้นะคะ แล้วก็ แปลว่าคือรหัสก็คือ awakening ก็คือตื่นนะคะ storm ก็พายุนะคะ blackout ก็คือ เหมือนกับว่ามันมืดนะนะ มืดก็คือหมายถึงว่าอาจจะ อะไรชัตดาวอะไรประมาณนี้เนาะ get ready ก็คือเตรียมพร้อม โอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะคะว่า ก็เอาลิงก์มา รอไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวเปิดลิงก์ให้นะคะ ก็คือเรามาดูกมาเทรียนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เมื่อคลิป สองคลิปที่แล้วอะไรประมาณเนี้ยเนาะก็พูดเกี่ยวกับกมาเทรียนะคะ คือ tragic เนี่ยเราจะใส่ ถ้าใครสนใจนะคะ ช่องก็ ก็กมาเทรีย กมาทริก ดอท ออร์ก นะคะ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ คือเราจะเอาตัวอักษรอะไรมาใส่ช่องนี้ก็ได้เนาะเนี่ยช่องนี้นะคะ แล้วก็เขาจะมีค่าก็คือ มีค่าเป็น นี่คือภาษาของการสื่อสารของตัวเลขของพระเจ้านะคะ ก็คือแบบในจักรวาลเนี่ย มันมีการสื่อสารตัวเลขแล้วก็เป็นภาพนะคะ คือเราเวลาเราจินตนาการเนี่ย ถ้าเรา เขาเรียกว่าจินตนาการก็คือเนรมิตในจิตของเราเนี่ย ถ้าเราหลับตานะคะ คนที่ทำเป็นเนี่ยเขาจะเห็นเป็นภาพเป็นจอเลยนะคะ แล้วก็เราอยากได้อะไรเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราอยากได้รถ ใส่รถยี่ห้ออะไรล่ะ สีอะไรอะไรเงี้ย มีกี่ประตูอะไรเงี้ยเนาะ ปีอะไรอะไรเงี้ย คือเราจินตนาการในภาพนั้นนะคะ จินตนาการแล้วก็เหมือนกับว่าเราสร้าง พลังงานความถี่ในตัวเราให้เชื่อมกับ สิ่งที่เราอยากได้นะคะ นี่ก็คือวิธีที่ การสื่อสารของจักรวาลกับเราเนาะเป็นตัวเลข ทีนี้เขาก็ มันมันจะมีสามอย่างนะคะ Hebrew Gematria English Gematria แล้วก็ Simple Gematria นะคะอันสุดท้าย อันสุดท้ายเนี่ยบอกว่า ไอ้ไอ้ tragic เนี่ยได้ค่าตัวเลขห้าสิบ ห้าสิบแปดนะคะก็คือ T ยี่สิบนะคะตัวตัวเลขกับตัวอักษรเนี่ย มันเป็นลำดับกันนะคะตัว A เนี่ยหมายหมายหมายเลขหนึ่งใช่ไหมคะคือลำดับที่หนึ่ง ตัว C เป็นลำดับที่สามแล้วก็ I ที่เก้าแล้วก็ G ที่เจ็ดนะคะก็ R ที่แปดแล้วก็ T ยี่สิบรวมกันทั้งหมดเนี่ยได้ห้าสิบแปดเนาะนี่ก็คืออการสื่อสารเนาะ แต่แต่ของ English Gematria นะคะ เขาก็จะใช้อีกแบบรูปแบบหนึ่งเหมือนกันแต่ตอนครั้งนี้เขาใช้แบบ simple นะคะ คือ อันนี้ ไม่ทราบนะคะคนต้องเรียนเรียนลึกลงไปถึงจะรู้นะคะว่า T เนี่ยทำไมถึงร้อยหนึ่ง แล้วก็ T ร้อยยี่สิบอันนี้นะคะ คือมันจะเพิ่มแต่ตรงนี้เป็นเลขสามเหมือนกันเนาะอันนี้เลขหนึ่งเหมือนกันตัว A กับตัว C เนาะ แต่แต่พอมาตรงนี้นะคะมาเปลี่ยนนะคะ English Gematria อ่าคือเราต้อง ยังไม่ได้เรียนนะคะแอดก็รู้เฉพาะ simple นะคะก็คือ A เลขหนึ่ง B เลขสอง C เลขสามอะไรเงี้ยนะ โอเคค่ะแล้วมาดูข้างล่างนะคะว่า มันหมายถึงอะไร หมายถึง father ก็เป็นพ่อนะคะ people ก็เป็นคนทั่วไป สเปน Coinbase ด้วยนะคะหมายถึง Coinbase แต่แต่อันนี้เขาอาจจะ ไม่ได้หมายถึง เอ่ออะไร ที่ที่แบบนั้น เดี๋ยวมาดูนะคะ คนที่ คนที่ถอดรหัสเขาก็บอกว่ามันมัน หมายถึง Nasara นะคะ หมายถึง เอ็กซ์ อาร์ พี ด้วยอ่ะ เอ็กซ์ อาร์ พี เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็ เอ็กซ์ อาร์ พี นะคะเป็นเป็นเงินดิจิตอลระบบอ่าควอนตัมนะคะ ที่จะมาแทน อันใหม่ด้วยคือระบบใหม่นะคะ อ่า Nasara นะคะหมายถึง Nasara อ่านี่ไง Hammer Exit เอ็กซ์ อาร์ พี มีสองตัวเลย อ่า แล้วก็อะไรอ่ะ อ้าวก็ มีเท่านั้นนะคะ อ่า คือคนคนนี้เขาก็บอกว่า tragic เนี่ย หมายถึง Elon Musk ทวีตออกมาเนี่ย มันหมายถึง Nasara นะคะ คือจริงๆแล้วเราก็รอ Nasara มานานแล้วเนาะ เราสามารถคิด แล้วก็สามารถเนรมิตได้นะคะ เราไม่ต้องรอให้คนอื่นเอามา เราต้องคิดที่ที่ตัวเราก่อนนะคะ ตอนนี้แอดก็ เริ่มเริ่มสอนนะคะว่า เราควรคิด ว่ายังไงเราควรพูดว่ายังไงเราควรจะพูดกับตัวเรานะคะ จิตเรานะคะ จิตเราเนี่ยมี จิตจิตใต้สำนึกก็นะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า conscious conscious ก็คือ จิตนะคะ สติมีสตินั่นเอง แล้วจิตใต้สำนึกเราเนี่ยสามารถเชื่อมกับจักรวาลได้ คือเป็น ตัวเรา ผู้รู้อยู่ในมิติอื่นนะคะ แล้วก็จิตธรรมดาจิตเนี่ยจิตเป็น ตัวเราที่ที่เราเนี่ย เหมือนกับว่าเรารู้จักนะคะเรารู้จักเนาะเป็นเป็น อยู่เป็นจิตที่อยู่ในในมิติที่สามนี่แหละ ทีนี้เราจะต้องเชื่อมกับจิต higher self ก็คือจิตที่อยู่ในต่างมิติก็คือ conscious ของเราเนี่ย สติของเราเนี่ยเราจะต้องเชื่อมให้ได้การเชื่อมก็คือ อ่าเราจะต้องนั่งสมาธินะคะคิดบวกแล้วก็รู้ตลอดเวลาสังเกตตลอดเวลาว่าเราเนี่ยคิดอะไรนะคะถ้าเราคิดลบเนี่ยเราก็จะบอกตัวเรานะคะอันนั้นไม่ใช่สติของฉันไม่ใช่ความคิดของฉันหรือว่า เราเราจะสามารถ คือพูดซ้ำๆได้ว่าเราเนี่ย เรา ชมตัวเรานะคะพูดซ้ำๆชมตัวเรา ชมตัวเองนะคะบอกรักตัวเองแล้วก็ขอบคุณจักรวาลที่เรามีที่เราตื่นมาวันนี้นะคะตื่นมาเนี่ยเราจะต้องมีคล้ายๆว่ามี ตารางนะคะว่าเราจะต้องทำอะไรเมื่อก่อนเนี่ยแอดไม่ ตื่นมาเนี่ยไม่มี ไม่มีเป้าหมายนะคะไม่มีเข็มทิศตอนนี้นะคะจะต้องทำสมาธิ อ่าบอกขอบคุณที่เราตื่นมาวันนี้ ชมตัวเราเองบอกรักตัวเราเองนะคะ นะคะแล้วก็ทำสมาธิเนี่ยอันนี้คือคืออันนี้ทำ ไม่ไม่ใช่ว่าทำนานนะคะคือบน เวลาเราตื่นขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราเมื่อก่อนเนี่ยเราจะลุกขึ้นมาแล้วก็หาอะไรกินหาน้ำกินอะไรเงี้ยเนาะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ เออระเหยนะคะเล่นคอมพิวเตอร์เล่นโทรศัพท์ ต่อไปนี้ เราต้องทำแบบที่มีที่ที่ใส่ใจตัวเองนะแบบเราใส่ใจตัวเองแล้วก็มาหาความรู้แบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเราจะไม่รอนะซาร่านะคะ เราที่เขาให้รหัสมาเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะมาตอนไหนใช่ไหมคะแล้วมันอาจจะมาอีกสองปีก็ได้ มันอาจจะมาสิ้นปีนี้ก็ได้ แล้วช่วงที่สิบ สิบกว่าเดือนสิบสิบเอ็ดสิบสองเดือนที่เราจะอยู่เนี่ยเราจะอยู่หายใจทิ้งไปเล่นๆอย่างนั้นหรอคะมันมันเสียเวลาใช่ไหมเราก็มาฝึกอันนี้นะคะ เราก็มาฝึกเนี่ยแนะนำให้ไปดูคลิปก่อนๆนะคะคลิปก่อนๆตั้งแต่คลิปแรกนะคะตอนนี้ก็มีอยู่สี่สิบกว่า อี พี นะคะแอดก็แนะนำมาเรื่อยๆนะคะแล้วว่าเราจะฝึกยังไงเราจะทำจิตเราจะเชื่อมกับจิตใต้สำนึกเรายังไงก็คือ conscious ก็คือจิตของเราที่อยู่ในมิติอื่นนะคะมิติอื่นมันก็อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละค่ะมิติอื่นเนี่ยอยู่รอบๆตัวเราพลังงานมันอยู่รอบๆตัวเราหมดเลยเพียงแต่เราต้องเชื่อมต้องเชื่อมกับเขานะคะคือทำรักษาสุขภาพตัวเองแล้วก็ทำจิตใจให้ให้ผ่อนคลายเนาะจิตใจเป็นกลางเนาะไม่โกรธง่ายไม่ตัดสินคนอื่นไม่กังวลไม่กลัวอันนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นอะไรที่ง่ายๆที่เราจะต้องฝึกเริ่มต้นนะคะ basic basic โอเคค่ะคลิปนี้ก็ถ้าถ้าอ่า